ให้เราใช้มือซ้ายจับที่ข้อเท้าซ้ายมือเท้าขวาจับที่ข้อเท้าด้านขวา
ไวขึ้นหน่อยนะนอนคว่ำอ่ะ
จับส้นเท้าชนเข้าหากันแล้วมือก็กดที่ส้นเท้าและแตะเป็น90 องศาเช็คดูว่าด้านซ้ายด้านขวาสั้นยาวแล้วก็ยกขึ้น ตั้งเป็นมุม90 องศาย่อเข่าแล้วดูในระดับสายตา แล้วก็เอามือครับจับที่ข้อเท้าอีกครั้งหนึ่ง ยืดนะครับให้หัวเข่าลอยขึ้นหน้าขานะยกซ้ายยกขวาพอประมาณคนเขาไม่เก่งนะครับเราเก่งเราปล่อยลงปุ๊บเราเช็คดูลงส้นเท้าอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ส้นเท้ามีแบะออกเยอะแบะออกน้อยถ้าแบะออกเยอะแสดงว่า หัวตะข้างหรือว่าขาเนี่ยเริ่มมีอาการแล้วนะอาการสั่นคลอนของข้อเข่านะ เป็นลักษณะนี้ ต่อไปนะครับให้เราเดินมาฝั่งด้านซ้ายมือ นะวางหน้าขาเราด้านขวาให้อยู่ตรงช่องกลางของเตียงพอดีให้เท้าซ้ายยื่นไปด้านหน้า มือขวาทำไปด้วยฟังไปด้วยนะครับทำแล้วก็คิดตามไปด้วยมันจะเข้าไปใน memory ในสมองเราไม่ฟังแล้วตาดูแล้วไม่ใส่ใจแล้วมันจะผ่านไปได้ มือซ้ายอยู่กับคอเสื้อแล้วกระดูกที่หนึ่งนะครับมือขวา นิ้วกลางให้เสมอกับนิ้วชี้ลูบลงมา3 รอบนะครับกดลงไปตามร่องกระดูกสันหลังทำความรู้สึกแนวกระดูกสันหลังนะครับมีการคดเบี้ยวไหมมีการยุบของข้อต่อกระดูกหรือเปล่านะครับกดลงดูเช็คดูครับทำความรู้สึกกับแนวกระดูกสันหลัง
เบี้ยวหมด
3 รอบ นี่ร่องรอยของนักรบเนี่ยหลังแข็งใช้ได้เลยโอ้โห
ให้นอนต่อเดี๋ยว
ต่อไปนะครับนวดคลายเริ่มจากกระดูกช่วงไหนครับ L5 L4 จนถึง L1 นะครับถึงที่2วางอย่างนี้นะอย่างที่บอกวางนี้เลย
เดี๋ยวเราขึ้นข้างบน นอน
วางนี้เลย
ขึ้นรอบสองขึ้นข้างบน
ลองหย่อนลงนะครับกดลง
ขึ้นพี่เลี้ยงหน่อยพี่เลี้ยงหน่อย
รอบแรกครับ 50% ก่อนนะครับเบาๆก่อน1 2 3แล้วก็ค่อยไล่รอบที่2ค่อยลงน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ1 2 3นะครับ1 2 3นะครับ ต้องจำเสมอนะครับรอบแรก เพื่อวอร์มกล้ามเนื้ออย่าไปใส่ทีเดียวเต็มๆนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับทำสัก
เจ็บไหมอ่ะ
3-4 รอบถ้าเรานวดจริงๆนะ 4-5 รอบก็ได้ครับนวดคลายเนี่ย อันนี้รอบที่2แล้วนะครับ ต่อไปรอบที่3เอาเลยครับรอบที่3ถ้าเขาไม่มีอาการนวดลงได้ลึกลงไปอีก1 2 3แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะ
แสดงว่ามีอาการ
ต่อไปแล้วครับผมจะขึ้นเป็นท่าขูดมะพร้าวเลยนะครับเราไม่ต้องขยับแล้วท่าขูดมะพร้าวมันจะมีเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นรวดเดียวไปทีละข้างเลยนะต่อไปให้มือซ้ายวางตรงนี้หัวไหล่มือขวาประคองนะกดลง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับโอเคสลับด้านเลยนะครับ วันที่2เนี่ยไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะถ้านอนคว่ำเราทำบ่อยๆมันจะชำนาญเร็วขึ้น ต่อไปนะครับให้เรามาอยู่ช่วงเอวเหมือนกันนะฮะมือขวาวางในสันนี้ มือซ้ายกดอยู่ด้านบนนะเราเวลาเรายืนเนี่ยนะ ให้เป็นลักษณะเล็กสเต็ปนะครับจะถางขาลงมาถ้าเราสูงถ้าตัวเล็กเราอยู่เนี้ย ความสูงไม่เกิน155ต้องเอาขาลงมาเนี้ย หรือต้องขยิงขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเตียงสูงนะต้องปรับให้ตัวเอง balance กับการนวดนะฮะ ลงไปครับเนี่ยรอบแรกผ่านไป กดลงไปนวดครับรอบแรก รอบที่สอง รอบที่สาม รอบสามพวกเราคลายกล้ามเนื้อบ่านะครับ ขูดมะพร้าว ขูดมะพร้าวนะลงไปลึกๆ ได้ยังครับต่อไปขึ้นมายืนเหนือศีรษะเลยนะครับ ผมขูดไปปีมะโอแล้วนู่นคุณยังตามไม่ทันเลย เขาไปถึงไหนแล้วนู่นคุณยังอยู่ตรงนี้ผมไป วันนี้ผมไม่พลาดสักท่าหนึ่งนะดูเลยแก้ไม่หมดไม่เหลือสักแม็ดเลยนะดูเลย ต่อไป คลายกล้ามเนื้ออก ผมโดนหลายดอกมากเลยนะผมเอาดอกคืนอย่างนี้ได้ วางปลายเนี้ยเปิดขึ้นนะครับ วางขึ้นเปิดไปนิ้วขึ้นแล้วก็หมุนคลายออกนะ วางทิ้ง ผ่อนลงพอประมาณนะครับ คลายลงต่อเลยนะ คลายลงไปโอ้ขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไก่ หรือโยนพิษไปเลยรักใครชอบใครโยนก็จะไปเกลียดคนเขาโยนใส่ไม่เอานะ ต้องโยนให้คนที่เรารัก โอ้ยโยนเลยเอามาโยนอีกรอบนึงโยนมาแล้วโยนมาเลยผมเอาเนี่ย ยิงโป๊ะตัวหลังให้วิ่งกลับไปเลย ต่อไปนะครับให้เราขึ้นเป็นท่าเทพนมท่าเทพนมเรามือพนมหางผ่ากัน นะครับวางลงตรงช่วงร่องหลุมสลังแล้วให้เพื่อนของเรานะอ้าปากนะตัวเราก็ต้องอ้าปากมันก็พอฮึฮึพยายามออกเสียงด้วยนะถ้าตัวเราทำได้ เพื่ออะไรนะกันตัวเองฟกช้ำภายในนะ
เมื่อเรายกสูงสูงกดลงก็ได้
ฮึ นะ ฮึ ก่อนนี้นิ่งก่อนนะบอกเลยทีนึง
ยกขา มัน
ฮึ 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 ทำสัก3 รอบ เดี๋ยวรอบสองก็ตัดออกก็ได้เหลือ2 รอบก็พอแล้ว กดลงไปเลยครับกดให้นิ่งก่อนแล้วลงน้ำหนักลงไป กดให้นิ่งแล้วลงน้ำหนักลงไปต่อไปเป็นท่า ผีเสื้อนะครับผีเสื้อเราใช้มือทางด้านขวา วางตรงร่องกระดูกสันหลังด้านนอกนะครับมือซ้ายวางกระดูกสันหลังด้านในมือไม่แข็งนะครับชี้ไปตรงที่หัวไหล่นะครับด้านนอกแล้วด้านในนี่ มือนี่ชี้ไปทางด้านศีรษะนี่ครับเป็นลักษณะมือยืน นะเวลาเรายืนลักษณะพร้อมใช้แรงเอว กดลงนะครับนะกดลงก็กระแทก ลักษณะนี้ ทำสัก3 รอบ1 2 3 4นะครับ เวลากระแทกนี่เราสังเกตด้วยแล้วว่าลงน้ำหนักขนาดไหนแล้วเขารับได้ บางคนรับไม่ได้นะเขาจะจุก นะครับทำให้เขาซอฟที่สุดทำให้เขามีความสุขความรู้สึกที่ดีที่สุดกลับออกจากที่เราทำไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นจัดกระดูกท่านอนคว่ำ ให้เรามายืนฝั่งด้าน ซ้ายมือของตัวเราเองก่อนนะครับยกศีรษะออกไป เป็นลักษณะนี้ถ้านอนคว่ำหน้าของเพื่อนเราของคนไข้จะมาอยู่ที่ฝั่งด้านเรานะครับแต่ถ้านอนหงาย ถ้านอนหน้าของเขาจะหันออกไปทางฝั่งด้านนอกครับลักษณะต่างกันตรงนี้นะครับมือซ้ายอยู่ที่ปกคอหู มือขวาอยู่ตำแหน่งหัวไหล่นะครับเนี่ยยืดลงครับ เช็คดูครับยืดเลยครับคนที่สองแล้วหลายคนทำเริ่มได้นะครับไปได้เรื่อยๆแล้วนะแต่กลับไปพัฒนาหน่อยนึง เวลาลงน้ำหนักลงจังหวะลงช่วงท่านะครับ พยายามฝึกนิดนึงครับฝึกนิดนึง ต่อไปนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับวางลงเลย ลักษณะเดียวกัน มือซ้ายอยู่ที่ปกคอปกมือซ้ายอยู่ที่หัวไหล่มือขวาอยู่ที่ปกหูยืดที่สุดนะครับ ยืดสุด ได้ยังครับช่วงนี้นะครับ อะไรท่าคอท่าบนหมดแล้วนะครับต่อไปเราจะลงช่วงท่าเอว ครับ ท่าตุรกีนะครับ ตอนนี้ต่อไปจะเป็น ท่าตุรกีนะครับ ท่าตุรกีนะให้เราให้คนไข้จับมือไขว้ ประสานท้ายทอยครับประสานท้ายทอย เอาให้เวลา3 วินะครับ1 2 3ตอนนี้หมดเวลาของคุณแล้วต้องเริ่มท่าใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นท่าตุรกีนะครับเป็นลักษณะมือไขว้ ลักษณะของหัวก้อยนะครับวางลักษณะนี้ครับมือซ้ายให้ถอยไป แล้ว เอาหัวศอกเนี่ยรองกลางเป็นลักษณะนี้นะครับให้มันเกิดโค้งลักษณะนี้เพื่อดันกระดูกที่1ที่2ที่3เนี่ยไล่ลงมาเรื่อยๆครับ เป็นลักษณะนี้ใช่ครับขึ้นมายืน บนหลังตัวด้วยนะครับลักษณะนี้เรายืนไม่ได้ เราไม่มีแรงครับถ้าท่าตุยืนลักษณะออกแรงอย่างนี้ครับ เราจะลงลักษณะตัวแข็งยืนอย่างนี้ นะครับให้ยืนนะครับตั้งท่าตัวให้นิ่งก่อนให้นิ่งก่อนลักษณะอย่างนี้ เท้าทางด้านซ้ายยืนไปหน้าเหมือนลักษณะออกสตาร์ทวิ่งอย่างเงี้ย เห็นไหมแล้วเรากดลงอย่างเงี้ย หายใจเข้า หายใจออกกดลงไปตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บลงมาเรื่อยๆนี่เป็นการดึง อีกรอบหนึ่งนะครับ ตึ๊บ ท่าตุรกี โอเค3 รอบ เวลาเลือกปฏิบัตินะครับทำท่าใดท่าหนึ่งก่อนครับไม่ต้องทำหมดทุกท่าเพราะว่าถ้าทำแนวกระดูกซี่โครงก็แนวลักษณะไหมมันลั่นแล้วมันก็จะลั่นอีกแล้วนะครับเลือกท่าใดท่าหนึ่ง ที่เราจะทำเนี่ย ต่อไปนะครับมาลง เอามือนะครับต่อไปเรามาจัดกระดูกท่าขัดธนูนะครับ ให้มือซ้ายให้มือขวานะครับช้อนขาเลยครับ ช้อนขา ยกขึ้นนะครับมือออกไปที่เอวดันที่ L5 4 1 2 3อย่างเงี้ยดันนี่ครับมือขวาดัน ดึงซ้ายดันมือขวาดึง1 2 3พอลักษณะค้างอย่างนี้ครับก็เปลี่ยนมือ ครับมือขวาอยู่ด้านนอกตรงนี้ครับมือซ้ายอยู่ด้านใน ยืดลักษณะเดียวกันนะ วางลง
โอเคท่าสวยครับท่าสวยมาก
ไม่ต้องกระแทกนะยืดเสร็จแล้วก็ดันพอประมาณไม่ใช่ดันปุ๊บปึ๊บเนี่ยซี่โครงระวังนะครับผมบอกให้งานเข้ากับซี่โครงเนี่ยอตลนะครับกระดูกซี่โครงเนี่ย เรายืดให้มีสเต็ปของการยืดแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปช้าๆระวังตำแหน่งให้มันสวยงามก่อนนะฮะแล้วก็ยืด พอยืดปุ๊บเราออกแรงกระตุกนิดนึง เป็นช่วงจังหวะของมันนะครับ ได้ยังครับต่อไปมือซ้ายช้อนขาขึ้นเลยครับแล้วเราขยับตัวเองออกมามือขวาอยู่ตรงแนว L5 L4 นะครับ ยืดก่อนนะครับมือขวาดันมือซ้ายยืดนะครับ อย่างนี้มือซ้ายยืดมือขวาดัน เนี่ย แล้วก็สลับมือเห็นไหมขาค้างขึ้นก่อนมือขวาได้จับคอไว้ นะครับมือซ้ายประคองด้านหนึ่งจับลักษณะข้างหน้าขา ยืด 1 2 3ครับ ต่อไปนะครับ ให้มาเป็นท้ายท่า หัวยืดหัวข้างนะยกขาขึ้น ลักษณะนี้ครับนะ วางลงอย่างนี้หัวเข่าลงเลยใช้หน้าขาของด้านขวา ดันไว้ ต่อไปเราใช้ท่าอะไรครับท่าผีเสื้อตัวน้อย วางลงช่วงสะโพกนี่นะครับเรานั่ง ยืดกดให้ก่อนครับกดให้สุดก่อนแล้วเราก็จะกดลง ตึ๊ก ตึ๊ก ต่อไป ลงมาเลยนะครับ ใช้หน้าขาดันก่อนขาขวานะครับกดลง ยกขึ้นอย่างนี้นะครับขวาดันนะครับซ้ายมือ มือซ้ายมือขวาจับที่ตัวยู ยกนี้ครับยังไม่ได้ในหัวเข่าข้อเท้าไปด้วย ยกขึ้น 1 2 3อะไรยัง ให้เวลาคน5 วินาที เริ่มปฏิบัติครับ1 2 3 4 5เดี๋ยวเนี่ยหมอจุ๊บทิศตอนเวลาว่างนะตอนเวลาว่างที่ผมก็ได้แล้วผมจะวิ่งหนีก่อนเลย ต่อไปกดจุดหน่วยจง นะครับให้หันหน้าไปทางศีรษะ หาข้อพับไม่เจอแล้วก็ลง นะครับ กดจุดหน่วยจง10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อยมันจะลอย ลงขาเลย ต่อไปเราเสียบข้อหมู ก่อนเสียบข้อหมูมือซ้ายจับที่ข้อเท้าพับไม่สุดเลยครับมือนี้เป็นเลขหนึ่งอันนี้ครับเสียบเข้าไปครับพับไม่สุดแล้วก็เสียบเข้าไปตรงจุดโดยตรงนั่นแหละ1 2 3ต่อไป มือขวาอยู่ด้านในผลักลงรักแร้เนี่ยแขนนิดนึงตะแคงหน่อยนึงกดลง1 2 3แล้วเราก็ผลักไป มือขวาอยู่ด้านนอกมือซ้ายอยู่ด้านในขาลงพับในพับนอกหาเจอ1 2 3ต่อไป แล้วก็เท้าขึ้นไปเลย เป็นอะไรครับ10 องศามือขวาเข้ามือขวา1 2 3 1 2 3วางลงต่อไปครับมาจับดูน่องนิ่มขึ้นยัง อีกข้างหนึ่งเห็นไหมข้างที่ไม่ทำ มันจะตึงๆอยู่ครับข้างที่ไม่ทำนี่80ข้างที่ทำแล้ว18ให้คะแนนตัวเองกัน โอเคมาอีกด้านหนึ่ง ยกขาขึ้นเลยครับลักษณะนี้วางลงวางขึ้น เห็นไหม ยืดให้สุดเลย กดจุดตรงไหนครับเนี่ยจะมีก้อนอยู่นะ เป็นหัวตะขาบนะฮะกดลงยืดสุดก่อน แล้วกดลงนิ่งๆนะพอนิ่งปุ๊บเขาไม่เก่งเราก็แทะลงปึ๊ก 1 2 3ใช้หน้าขาอย่างเงี้ยดันไว้ให้ก็เป็นเลข4นะครับเนี่ย กดลงตึ๊ก ดันไว้ให้ขึ้น ต่อไปเอาขาลง ท่าเดียวกัน ยกขึ้นขายกขึ้นอย่างเงี้ยเอาลงหน้าขาด้านซ้ายกดตรงตำแหน่ง น่องนะครับยกขึ้นเป็น90องศามือเนี่ยจับลักษณะนี้แล้วก็ก่อนที่จะจับก็แกว่งหน่อยก็ได้เพื่อข้อเท้าเขาดูว่าข้อเท้าเขาติดไหมไม่ติดก็โอเคแล้วก็ยกขึ้น
ก่อนที่เรา
1 2 3โอเค ต่อไปนะครับ มาที่จุดป่วยจง ก็กดลงนะครับด้านซ้ายข้างนี้อาการแน่นอน
ไม่ได้
เนี่ยทักษะเนี่ยไม่เจ็บก็ไม่รู้ไปเนี่ยเป็นก้อนเลยนะ
เป็นพาหนะที่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อย ถ้ามันจะปล่อยไหมนะครับปวดมันจะร้อนลงปุ๊บครับคุณก้อยร้อนไหม นี่มันจะเป็นในถ้ากดถูกนะกดจุดประจงนี่ถ้าปวดไม่ถูกเนี่ยมันจะร้าวมันร้อนปุ๊บมันคล้ายๆเปิดประตูลงมีหน้าขาถ้าเป็นหมอแพทย์แผนไทยเรารู้เนาะเปิดประตูนี้ถ้าเปิดเก่งๆอ่ะมันจะ ทำอะไรไหมกล้ามเนื้อขาแล้วเนี่ยมันนิ่มหมดเลยเนี่ยลักษณะเดียวกัน ต่อไปเสียบคอหมู ตึ๊กตึ๊กตึ๊กสามรอบหนึ่ง แล้วกดพับนอกเดี๋ยวกดพับในก่อน ขาลงรักแร้ตึ๊ก พับในได้พับนอกตึ๊ก ต่อไปเคาะเคาะเคาะ เคาะส้นเท้า ยังมีไหมท่าไม่มีนะอยากเอาเพิ่มเลยไหมซุปเปอร์แมนเลยไหมเนี่ย
ซุปเปอร์แมน พรุ่งนี้ซุปเปอร์แมน
พรุ่งนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกตอนเย็น
ตอนเย็นแล้ว
นอนหงายเลยครับ กลับไปทำการบ้านเมื่อคืนนอน ไม่พลาดแล้ว ต่อไปนะ ขึ้นมายืนบนเหนือศีรษะ เป็นท่านอนหงายนะครับเป็นท่านอนหงาย ตอนท่านอนหงายปุ๊บเราจะท่าของคนไข้ก่อนนะครับให้หมอนะครับอยู่ชิดกับขอบเตียง ให้คนไข้นอนลงไปนิดนึงเพื่อให้มีมือ สอดไปที่ท้ายทอยจัดท่าก่อนเลยครับจัดท่าก่อนเลย จัดท่าหรือยัง ก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติคนไข้นะให้จัดท่าของคนไข้ก่อนนะครับต่อไป ให้เรา ชันเข่าก่อนครับชันเข่า เพื่อตรวจเช็คกระดูกต้นคอก่อนจะเพิ่งเช็คกำลังแขนนะครับตรวจเช็คกำลังเช็คกระดูกท้ายทอยก่อนหรือกระดูกคอนะครับ จับดูกันอันดับแรกคืออะไรรู้ไหมครับจับดูท้ายทอยว่ามีอุณหภูมิร้อนไหมเย็นไหม สังเกตตรงนี้ก่อนเลยถ้าเราจับปุ๊บร้อนปั๊บทักได้เลยว่าโอ้โหแม่เจ้า ต้องไปซื้อไข่ไก่เอามาทำไข่ลวกหน่อยเพราะอะไรนะคอเขาร้อนพอคอเขาร้อนแล้วมาทำไข่ลวกนะจะกินอร่อยหน่อยอะไรเงี้ย บอกก็ได้เลยว่าคุณนอนดึกนอนไม่หลับพักผ่อนไม่ อะไรพักผ่อนไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยนะนอนหลับไม่เสถียร นะก่อนแล้วหลังต่อไปก็มากดเช็คกระดูกต้นคอ ไล่ตั้งแต่ C7 ขึ้นไปถึง C1 เลยนะครับ เช็คดู เนี่ยจะเจอเนี่ยเช็คซ้ายเนี่ยมาเป็นแถวเลยนะ
มีบอกเองจับตี
ไล่ดูนะครับ เช็คดู เช็คดูได้ยังครับเอาต่อไป ยืนขึ้นเลยนะครับยืนขึ้นเช็คกำลังแขน
ใช้กำลังแขน
กางแขนขึ้นเป็นแนว90องศาใช้มือซ้ายเช็คทางด้านซ้ายดันสู้กัน สู้ ไม่มีแรงเลยนะสู้ โอเควางลง
ไม่ทำอะไรให้เลย
ได้ยังครับต่อไปให้เรามายืนทางฝั่งมุมซ้ายนะเพราะเราจะทำมุมซ้ายเพื่อไปส่ง อะไรกำลังฝั่งด้านซ้ายนะเพราะเราต้องจัดกระดูกทางด้านขวาเพราะปลายประสาทมันจะวิ่งครับปลายประสาทมันจะจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวานะครับ วางลงเห็นไหมจัดหน้าก่อนก็ได้ครับจัดหน้าเป็นลักษณะนี้เห็นไหมเป็นแนว4องศานี้ จัดหน้าก่อนเพื่อเราคนใกล้ก่อนอย่างนี้ต่อไปนะครับให้เราใช้มือด้านซ้ายวางฐานกระโหลก จำได้ไหมครับวางยังไง
ทำได้ค่ะ
วางฐานกระโหลกนี้นะครับวางฐานกระโหลกแล้วมือขวาโอบไปที่ใบหน้าจับปลายคาง ท้องแขน นอกแก้มนะครับลักษณะนี้จับลงเลย นั่นคือ เราเห็นไหมเวลาเรายืน ให้ฐานขาลงกว้างๆเนี่ยยืนยังไม่ถูกเท่าไหร่เลยคนใส่เสื้อสีส้มเนี่ย
อยู่ต้องขอบตรงมุม
ยืนตรงขอบแล้วศีรษะก็อยู่ที่จุดตันเถียนอยู่ที่ท้องน้อยอย่างนี้ยืดลงมาขาแรงเอวเห็นไหมครับลักษณะโยกมาเองนี้ วางลงยืดสุดก่อนนะครับแต่ยืดสุดก็ไม่เก่ง ลงปุ๊บเลยให้ไวให้ไว นะทำให้ไวนะครับยืดสุดปุ๊บพอไปทางด้านหลังเอาเลยไว้ ใส่เข้าไปเลย ใส่เบาก่อนนะไม่ใช่หนีก่อนทำช้าๆไปก่อนนะแต่ว่าต้องไว หมอหมีก็ว่ายังไงครับปวดเร็วดีไวอย่างนี้โอ้โห ต่อไปเช็คกำลังแขน ใจเย็นอย่าไปก่อนนะเดี๋ยวไปหัวล้านโลกครูเนี่ยเช็คกำลังแขนก่อน สู้ ถ้าไม่มีแรงยังสู้นะ ข้างหนึ่ง นะครับพอเช็คกำลังแขนแล้วก็ไปอีกด้านหนึ่ง ต่อไปนะครับ ให้มายืนทางฝั่งด้านขวา ยืน จับไปเลยครับจับฐานกระโหลกยืดก่อนไม่ให้เกร็ง เราไปใช้กำลังแขนเป็นทีสเต็ปนะครับไม่ต้องใจร้อน สู้ครับ โอเค
ไปแล้ว
เริ่มวันที่สองพอวันที่สองพวกคุณจะเริ่มจับท่าอะไรได้นะครับมันจะเป๊ะไปตาม step นะครับ ถ้าทำไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยเหมือนที่บอกว่าครับ1คนผ่านไป10คน10คนผ่านไป20ประสบการณ์เราเริ่มเพิ่มมากขึ้นความชำนาญก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับพอครบ100เมื่อไหร่แล้วก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับต่อไป ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง หมดเวลาคุณเลยนะครับท่าจับโคท่านอนหงายต่อไปจะเป็นท่ากระดูกสันหลังนะครับ ท่านี้เห็นไหมครับมือ แต่ถ้าปกติคุณถนัดขวาใช่ไหมครับมันต้องเป็นลักษณะวางอย่างนี้นะครับมือขวาอยู่ด้านบนมือซ้ายอยู่ด้านล่างครับแต่ถ้าเราถนัดซ้ายต้องสลับกันนะครับเพราะอย่างนั้นมันไม่แน่นนะครับถ้าลองจับดูก็ได้ไม่ต้องเชื่อนะถ้าเราจับสลับอย่างเงี้ยเราไปกดดูว่าไม่แน่น นะครับแต่ถ้าเราถนัดซ้ายอยู่ตรงนี้ฝั่งซ้ายเราก็ต้องวางอีกแบบหนึ่งนะครับลองดูได้นะครับไม่ต้องเชื่อให้ท้าพิสูจน์ได้ทำไมถึงต้องใช้ลักษณะนี้นะคนถนัดขวาให้ด้านซ้ายอยู่ด้านล่าง ด้านขวาอยู่ด้านบนเพราะลักษณะนี้มันแน่น มันแน่นแล้วมันจะกระดูกช่วงหลังได้นะครับช่วงอกได้ถ้าไม่แน่นกดไม่ลั่นเหมือนกันนะแล้วเราก็จะเหนื่อยด้วย นะครับเอ็นมา สุดครับกดลงให้นิ่งก่อนนะ วางลงแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ นะ อันนี้ไม่ธรรมดานะบอกว่านี่เหนียวไม่ จะนวดอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้อย่างอื่นด้วยไล่กล้ามเนื้อ ใกล้ขอบกระดูกสันหลังอย่างแน่นถ้านี่ปล่อยนานๆดูข้อกระดูกได้ อะไรนะครับเราอีกครั้งให้เวลาอีก5 ถึง 10 นาที 10 วิไปนะครับ จับแน่นนะคือในการของเราแล้ววางเหมือนที่เดิมแล้วกันนะครับ แต่ตรงนี้ที่สอง ลงใช้ตรงไหนนะครับ เราใช้แรงตรงไหนนะครับใช้แรงตรงไหล่ทางฝั่งขวามือของเราถ้าเราถนัดขวานะใช้แรงฝั่งขวาลงนะ ส่งไปครับส่งไปลงตรงที่แนวกระดูกสันหลังถ้าเราตัวเล็กอย่างผมเนี่ยผมฝึกนานอยู่นะครับ กว่าจะได้เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะกว่าจะได้แล้วรู้อะไรไม่เกิดขึ้น ไม่ออกมามันช้ำหมดเลย เพราะว่าบางทีเราก็รีบเนาะเราไม่มือใหม่อ่ะมือใหม่เขารถเหมือนกับตอนที่เราขับรถใหม่ๆเจอลิงอย่างเงี้ยเราจอดตรงกลางลิงนะโอ้ย ต่อไปนะครับให้เวลาคุณอีก5 วินาที เดี๋ยวจะหมดเวลาของคุณแล้วนะครับเอาเลย โอเคหมดเวลาของคุณต่อไป จะขึ้นเป็นช่วงกระดูกช่วงอกและช่วงเอวนะครับต่อไปก่อนที่เราจะทำชักกำลังขาก่อน ค้างไว้ สู้นะครับสู้แรง ข้างหนึ่ง สู้แรงนะฝั่งขวาแสดงว่าเนี่ยอาการกินซีกขวานะรถคันนี้รู้ไหมครับพวงมาลัยไม่ดีทางฝั่งขวานะเนี่ยไปแล้วนะซีกขวา ต่อไปทำยังไงครับให้นอนตะแคงมาฝั่งทางด้านซ้ายไว้ขวามือเราจะทำด้านขวาก่อนด้านซ้ายก่อนนะ พอตะแคงปุ๊บเนี่ยเราใช้หน้าขาทางด้านขวาดันมาก่อน ดันไว้แล้วเรามา step แรกดันไว้ครับ step ที่สองดึงหัวไหล่นะให้ขึ้นมาติดชิดขอบเตียง step ที่สามให้มือนะครับ ไขว้กันลักษณะนี้ครับเป็นการในชันมือนะครับวางตรงช่วงหน้าอกอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะดู step เป็นเรียบกันเลยเหมือนกันหมดวางตรงช่วงหน้าอกอย่างเงี้ยเห็นไหม step ที่สี่ให้หน้าดูเพดาน step ที่ห้าเราใช้มือวางตรงตำแหน่งหัวไหล่ยืดไปให้ตึงๆหน่อยพอประมาณครับ ตรงช่วงหัวไหล่ตรงนี้เราไม่ได้ออกแรงนะเราออกแรงตรงท่อนแขน เพราะอะไรนะครับเราจะจัดกระดูกช่วงเอวนะครับเราใช้แรงเอวเป็นการยืดนะครับแต่ถ้ามันตัวใหญ่เราใช้มือสอดในลักษณะนี้เหมือนกันอย่างนี้ โน้มไปด้านหน้าเยอะๆใช้แรงเอวด้วย ทีเดียว นอนหงาย ยืดก็ใช้แรงเอวนะครับใช้แรงเอวใช้แรงเอว เป็นไงบ้างต่อไปเราก็มาเช็คกำลังขาสำคัญ เช็คกำลังขาสู้ โอเคพอได้อยู่ สู้ไม่มีแรงเลย เวลาจับนี่เช็คถูกเลยครับเวลาจับอย่างนี้นะให้ยืนขาขึ้นประมาณ45 องศาวางไว้ที่หน้าขามือขวาประคองไว้เผื่อต้องเตะหน้าเรานะสู้ลักษณะนี้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเผื่อ โป๊ะก็หน้าเราเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะอยู่จีนเลยนะงานนี้เลย ตะแคงมีด้านนึงครับ จัดท่าให้ขึ้นมาตะแคงก่อนนะครับ พอจบท่าจะนอนตะแคง ให้นอนมาชิดติดกับเตียงนิดนึงก่อนขยับมาเลยแล้วมือเท้าทางด้านขวาข้างบนนี้ล็อกไว้ก่อนเราใช้หน้าขาทางซ้ายล็อกไว้ step ที่สองดึงหัวไหล่ขึ้นมา จับแนวมือไขว้กันลักษณะนี้ step ที่สามให้หน้าดูเพดาน step ที่สี่เอามือสอดก็ได้วางก็ได้นะครับให้อยู่ตรงหัวไหล่ step ที่ห้าใช้ท้องแขนทางด้านซ้ายวางตำแหน่งช่วงสะโพกยืดที่สุดก่อน ถ้าก็ไม่เก่งนะครับออกแรงที่เอว ต้องกระแทกรอบสอง แรงเอว ต่อไป มายกขาขึ้นสู้แรง พอมีแรง ให้เวลา5 วินาที สู้แรง 1 2 3 4 5อาจารย์ขึ้นท่าพม่าด้วยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ รอบสุดท้ายนะครับ อันนี้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ท่านั่งนะเอาท่านั่ง นะครับลุกขึ้นครับลุกเป็นท่านั่งเลยครับ ท่านอนคว่ำนอนลอยทุกเม็ดนะครับแต่ท่านั่งนี่สิครับมันจะได้ทุกเม็ดหรือเปล่าเนี่ย
ช้าๆหน่อยจริงๆเราส่วนใหญ่เราได้เปรียบจากกระดูกนี่คนส่วนใหญ่ได้เปรียบสุดแล้วเอาท่าให้ถูกก่อน
เอาครับนั่งเลยท่านั่งท่านั่ง ท่านั่งฝั่งด้านโน้นหันมาทางฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็หันด้านนี้ หันหน้าเข้าหากัน นะครับ ได้ยังครับ ถ้านั่งให้ดีก็นั่งจะนั่งได้สองแบบนะครับนั่งข้อเท้าก็ได้หรือจะนั่งแบบลักษณะนี้ก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าผมทำนะผมก็จะนั่งข้อเท้ามากกว่าลองสังเกตดูว่านั่งข้อเท้า เวลานั่งขัดสมาธิทางไหนเราคนไข้จะ relax กว่ากันเอาลองดูครับลองดูถามคนไข้ดูว่าตรงไหน relax กว่ากัน ชอบนั่งข้อเท้าหรือชอบนั่งขัดสมาธิ ถ้านั่งข้อขานะเรื่องโยงขามันจะ relax มากกว่าถ้านั่งเป็นลักษณะอย่างนี้เวลาเราจับเนี่ยมันจะมีการเกร็งอยู่ข้างล่างอยู่ลองสังเกตดูได้เลยครับไม่ต้องเชื่อครับ ครับหมอก้อยไปข้างหน้าเลยลักษณะนี้ดีกว่าลองดู ก่อนที่เราจะมาทำท่านั่งนะครับจัดกระดูกคอเหมือนกันเราก็สามารถเช็คกำลังแขนได้เหมือนกับท่านอนหงายนะครับ สู้แรง ขอทั้งสองข้างเลย เราก็จะเริ่มฝั่งไหนก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสสำหรับการนั้นเรามาทำด้านขวาก่อนเลย พอทำด้านขวาลักษณะอะไรครับ